สบายดีทั้งสิบสามคน ขอโทษแล้วพี่น้องดังเอียงเพราะว่าเพราะวันสากแบตแบตกระสิเบิด กับเพราะว่ากันนอน นอนตัวหัวค่ำมันตื่นมาตะกี้เนี่ยก็ว่าได้ว่าไหลสดไหลหับข่าวที่ว่ามันบ่อยาก อันนี้ปานใดเนาะ สบายดีทั้งสิบสี่คน เสียงหมาก็หอนก็เห่าบัดนี้เอ้า สบายดีทั้งเจ็ดคน โอ้ยเห่าหอนอยู่ทางนี้เนาะบัดนี้เนาะตายแล้ว <laughs> อยู่ สวัสดีจ้าพ่อหวัน เพิ่งมาค่ะ เอาสบายดีทั้งแปดสิบคน ไหว โทษแล้วพี่น้องนะ โอ้ย ขอโทษแล้วพี่น้องนะไม่ได้มาเรื่องหมามันหอนพี่น้องเอ้ย พ่อหวันอยู่ไหนคะตอนนี้อ๋อพ่อหวันอยู่บ้านพ่อหวันอยู่ปากเซ่ ดีครับพ่อหวันสงสารยายนวลจันทร์นะคะไม่สบายหรือคะพ่อหวัน <coughs> สบายดีครับพ่อหวันน้อง น้องส้มสวัสดีครับ สบายดีทั้งร้อยสิบคน คือว่าพ่อหวันก็ได้รับข่าว ประมาณ หกโมงเจ็ดโมงอ่ะหกโมงตอนพ่อหวันมาแต่ตลาดนั่นแหละ ข่าวนายนวลจันทร์เนี่ยก็บ่ค่อยดีปานใดหรอก มีคนข้างบ้านเพิ่น โทรมาหา เพราะว่าพ่อหวันเคย เอาเบอร์ไว้เอาเบอร์พ่อหวันไว้ว่า ไว้คนไว้ทั้งคนข้างบ้านเนี่ยสองสามหลังคาเรือนเนี่ยพ่อหวันเคยบอกว่า <coughs> คันแม่เฒ่านวลจันทร์แล้วเป็นหยังให้โทรหาอ่า เพิ่นก็เลยโทรมาหา โทรมาหาพ่อหวันได้รับสายประมาณหกโมงครึ่งน่ะช่วงที่พ่อหวันมา จากตลาด <coughs> อ่า เพิ่นก็เลยโทรมาหาพ่อหวัน เพิ่นก็บอกว่า ยายนวลจันทร์นั่น ตอนนี้อาการก็ห้าสิบห้าสิบ อืม อาการห้าสิบ ห้าสิบแล้ว ก็มาแจ้งพี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่ว่านี่ ที่ว่าฮักแพงแม่เฒ่านวลจันทร์นั่นแหละตอนนี้พ่อหวันก็จนจะแจกันพ่อหวันก็อยู่ปากเซ่พี่พ่อหวันก็บ่ได้ไปพ่อหวันก็โทรหาแม่น้อยแล้ว ตะกี้นี่ มื้ออื่นแม่น้อยแล้วสิไป แล้วก็เพิ่นบอกว่ายายนี่ห้าสิบ ห้าสิบแล้วพวกบ้านองค์การจัดตั้ง พ่อหวันก็ให้ล่มเลยคุยนำแล้วเพิ่นก็เต็มอยู่เฮือนเราน่ะเฮือนนายนวลจันทร์น่ะ เออคันว่าอาการห้าสิบ ห้าสิบคือว่า คนเฮาเนี่ยอยู่ห้าสิบไปห้าสิบเนี่ยแล้วก็โรคชราเราแล้วก็อายุเราเก้าสิบเจ็ดปีพี่น้อง อ่า วันนี้พ่อหวันก็ ได้โทรหาอันบ่าวเตียงทองแล้วตะกี้นี่ เราก็บ่ฮู้ เพราะว่าเราบ่เขาบ่มีเบอร์เราเพราะว่าก็โทรโทรหาบ่าวเตียงทองที่เคยไปเจาะน้ำช่วยเหลือเราหั่นแหละ ก็ที่ผู้ที่ว่าที่ โอเคคือบ่าวเตียงทองเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ เออเพิ่นคือสิ โอเคนะ เราก็รับปากกับพ่อหวันว่ามื้ออื่นแต่เช้าเราสิไป มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเราสิไป หาญาติพ่อหวันก็ฝากฝังเราให้เราเป็นตัวแทนให้บอกว่าเออพ่อหวันก็ยังอยู่อยู่ไกลอยู่ปากเซพี่บ่ได้ไปนะ ก็ <coughs> ทางบ้านเพิ่นก็ว่า ยายเรา สองมื้อแล้ว สองมื้อแล้วลุกบ่ได้กินบ่ได้ มีแต่นอนอย่างเดียวครับ หักเว้าเว้าก็เว้าแบบ ห้าสิบ ห้าสิบนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ เพราะว่าก็เลยออกมาไลฟ์สดให้พี่น้องฟังว่าเพราะว่าเพราะวันบ่ได้อยู่ เนาะ ก็มีแต่ฝากแม่น้อย อยู่เทเซโนน่ะให้เพิ่นไปเพิ่นว่าเพิ่นก็รับปากไปสิไปมื้ออื่น นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ก็สิโรคซาลาเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่า พอวันไป อัพคลิปเทื่อสุดท้าย ที่วันบอกในคลิปนั่นก็ เพราะวันกันยังบอกบอกอยู่ในคลิปว่าแม่เฒ่าแม่เฒ่าเราตอนนี้เราส้มเราแปลก เราแปลกแล้วเราก็จมว่าเรา เราเมื่อย บางเทื่อเราเราลุกขึ้นมาแต่เช้าเราก็ล้ม ลุกขึ้นมาก็ล้มลุกขึ้นมาก็ล้ม <coughs> คนเฮาโรคชราพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ เราก็อยู่ผู้เดียว ลูกหลานกันลูกหลานได้ยิน และเห็นที่ว่าพ่อหวันเนี่ย อันนี้ติดต่อมาทางพ่อหวันเด้อพี่น้องติดต่อมาทางพ่อหวัน แล้วก็ติดต่อทางหาแม่น้อยก็ทางหาพ่อหวันเนี่ยก็ได้เออ เพราะว่าคัน พ่อหวันก็โทรไปก่อนสิไลฟ์สดโทรไปแล้ว ก็ยังอาการนี่คือเก่าแต่ตอนนี้คน อยู่ในบ้าน องค์การจัดตั้งคนมาเต็มหมดแล้วเต็มเฮือนแล้วหมดแล้ว มีแต่นั่งเฝ้าเอากันนั่นแหละคันว่าสิไปโรงพยาบาลกัน เพราะว่าคือไปโรงพยาบาลแล้วว่ามันโรคชราเนี่ย มีแต่ น้ำเรากินบ่ได้ <coughs> แกก็อยู่คนเดียวแต่โอเคก็ องค์การจัดตั้งบ้านเมืองเพิ่นก็โอเคเบิ่งแยงเพิ่นบ่ถิ่มบ่ปาเราหรอก อ่าเพราะก็โทรมาย้ำ โทรมาย้ำตลอดย้ำอันนั้นพ่อใหญ่บ้านก็เว้ากับพ่อวัดนี่แหละ เออเพิ่นก็เว้า เพิ่นว่าบ่ต้องเป็นห่วงหรอกทั้งพี่ก็ตุ่มรุมกันอยู่ อืมก็มีแต่พ่อวันบอกทั้งแม่น้อยแล้วก็บอกทั้งพ่อเตียง พ่อเตียงทองเนี่ย เพิ่นสิไปมื้ออื่น เนาะ คันเป็นหยังมากันคันว่าเดี๋ยวฟังเบิ่งก่อน คันว่า พอเป็นไปได้ก็เพราะว่าก็สิขึ้นเมื่อเนี่ย ก็สิเบิ่งเบิ่งก่อนพี่น้องเพราะว่าก็ยุ่งทั้งพี่แน่ อ่ายุ่งยากทั้งพี่ เพราะว่าเพราะวันวันต้นมื้อนี้ก็บ่ค่อยสบายเลยพี่น้องเอ้ยจักเป็นจังได๋แหละอืม <coughs> ก็ สังเกตเนี่ยพี่น้องเอ้ยสังเกตแต่ตอนนั้นพอวันเฮ็ดคลิปนั่น ลองเบิ่งคลิปพอวันเนี่ยตอนหาดวงจันทร์คลิปล่าสุดนั่นน่ะ เราก็บ่ค่อยยิ้มค่อยหัวเราก็โซมเราก็เมื่อยผม เราเคยบอกให้ฟังอยู่ว่าโอ้ย หลังไมค์เราบอกว่าจักสิอยู่หลายจักมื้อเลยเราว่าเราเมื่อย ตอนเช้าลุกมาแล้วก็ ลุกนั่งปุ๊บก็ล้มกุ้นกุ้นลงเราบอกเราก็บอกว่าใส่เพราะว่าก็ สงสัยอยู่ผมนี่คิดอยู่ในใจอยู่โอ้ยแม่เฒ่าเราก็โซม ก็ยังดีคนข้างเฮือนที่พ่อวันน่ะ ที่ไปขอต่อไฟให้เราแล้วก็ขอฝากขอฝากกับเรา ที่เขาให้กินข้าวกินน้ำซุมื้อนั่นแหละ ก็เฮือนหลังนั้นแหละอืม แต่เฮือนอีกหลังหนึ่งไปตัดไฟเราก็พ่อวันก็บ่บ่ค่อยสนใจแล้วมันมันมันสิทธิของเขาแต่พ่อวันไปขอต่อไฟหลังข้างเฮือนนั่นที่ว่าเราก็ดี เราก็เอาเบอร์โทรพ่อวันไว้พ่อวันก็บอกเราไว้ จังได๋ก็จังได๋ก็แล้วก็โทรมาก็สิมา แจ้งให้พี่น้องฟังนั่นนะเนาะ คือว่าเบิ่งอาการว่า นี่แหละแลงๆดึกๆไปก็สิโทรไปอีก ก็วิดีโอคอลกับ โทรบ่ได้โทรได้แต่เบอร์เบอร์โทรพี่น้อง วันที่โทรไปสิวิดีโอคอลให้เขาเปิดเบิ่งอะนะเปิดกล้องเบิ่งอะก็ มันบ่มีผู้ใดบ่รู้จักมีผู้ใดมีมีวิดีโออยู่นั่นมีมีไอ้โทรศัพท์ที่ว่าใช้นี่ อัน Facebook ใส่วิดีโอคอลจังซี่น่ะอืมวันหูแต่ข้างเรือนเราเนี่ย นั่นแหละเอาสบายดีทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคน รู้สึกใจหายภาพยายในเรือนจันทร์ ครั้งแรก ขอโทษด้วยเพราะว่าอ่านบ่จบ <coughs> สบายดีทั้งแปดทั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบคนพี่น้อง แต่ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายนวลจันทร์นะพี่น้องเด้อ <coughs> ตอนนี้ลูกหลานกันนอนบ่ได้พี่น้องเอ้ย เลิกเลย อยู่พี่ปกติอยู่เฮือนพ่อวันเนี่ยช่วงนี้ช่วงโควิดเขาบ่ได้ไปไสมาไสเด้ ทางก็เงียบ ก็คือตอนเปิด เปิดไลฟ์สดเนี่ยหมาก็หอนเอาแท้เอาว่า อืม แต่ก็ฝากขั้นลูกหลาน พี่น้องทั้งพยัคฆ์ทั้งสารคาม ก็ติดต่อมาทาง Facebook พ่อหวันเนี่ยก็ทั้งติดต่อมาทางอันนี้ เอ่อแล้วพ่อหวันก็จะประสานงาน อย่างกันลูกลูกหลานเราคือสิมาสิมาอะไรว่าเพิ่นเพิ่นบ่ทันเปิดร้านเนาะ ว่าเคยบอกว่าอดเอาก่อนเด้อเปิดด่านเนี่ยให้จะจะให้เห็นหน้าลูกให้หน้าหลานเนี่ยพ่อหวันก็เคยบอกเลยย้ำมาตลอด เอ่อย้ำมาตลอด <coughs> ว่าหนึ่งกินอยากเราก็อยู่คนเดียวเนาะ เราก็อยู่คนเดียว ก็คือ เอฟ ซี เพิ่นว่าเนี่ยให้หลวงทองมาอยู่นำมันเป็นไปบ่ได้ให้หลวงทองอยู่นำเนาะหลวงทองกันเราก็จักสิอยู่จังไดนั่นน่ะเราก็บ่ไปนั่นแหละเออ นั่นแหละ สบายดีทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบหกคน โทษเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์บ่ค่อยได้อ่าน อาการห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยเพราะว่าก็ว่าคือบ่ไปโรงหมอเพิ่นว่า เพิ่นก็ ก็มีหมอเนี่ย มีหมอไอ้มีแพทย์ประจำมันไอ้ สุขศาลาเบิ่งสุขศาลาไปไปกวดไปหยังเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ว่าโรคสลอกสลาเนี่ย จังนั้นเนาะ คันประวันอยู่ประวันก็สิไปโรงหมอโรงหมอช่วงนี้ก็โควิดพี่น้องเอ้ย จาก มันก็เว้าบ่ได้พี่น้องจากไอ้เฮือนเราหั่นเฮือนแม่เฒ่านวลจันทร์ไปโรงหมอแขวงก็ อยู่ประมาณสี่สิบ สามสิบ สี่สิบกิโลนั่นแหละ มันนึงก็ว่าบ่ละรถล่างเด้อยู่ไส มันก็ไปยากมีแต่ บ้านเมืองเพิ่นมาตุ่มลุ่มก็ว่าเออ จะได้จะ เว้าแล้วก็คือว่านั่งเบิ่ง หมู่บ่บ่เตียงแล้วฮู้แหละเพราะวันโทรบอกน่ะ บ่เตียงก็อยู่ไกล แต่แล้วก็ฝากพี่ฝากน้อง เป็นกำลังใจให้ยายเด้อ บ่จักว่าก็บ่จักสิว่าแหละ กันอยู่พี่กันเพราะวันอยู่ไกลๆเพราะวันก็ ไปแต่หูข่าวเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้อยแล้วก็บ่สบายแล้วก็ช่วงบ่สบายกันแล้วก็พูดแล้วมื้ออื่นกันแล้วไปกลางคืนก็ไปบ่ได้แล้วก็ฮู้ของเจ็ดโมงน่ะแม่น้อยก็ได้ฮู้ของเจ็ดโมงบางบางบางก่อนไลฟ์สดนี่แหละ เอาสบายดีทั้ง สองร้อยห้าสิบสี่คน <coughs> ก็คือว่าเนี่ยพี่น้องไอ้โลกสลาเนาะ อ่ามีเกิดก็ต้องมีตาย อายุเราก็ เจ็ดเก้าสิบเจ็ดปี สาธุพระวันได้ทำเราก็ยังดีแหละ สิโทรวิดีโอคอลไปโทรไปเมื่อกี้ว่าเราเว้าได้บ่เราเว้าบ่ได้ คันพ่อหวันนั่น ติดต่อผู้ใดผู้หนึ่งได้ ก็สิโทรวิดีโอคอลสิเบิ่งสภาพเราแล้วเราเป็นจังได๋ พ่อหวันก็ จนตาแจกันอันนี้คือกันนะมันก็อยู่ไกลกันเกิน ก็เลยมาเว้า ไลฟ์สดให้พี่น้องฟังจังซี่แหละ เพราะว่าก็จำเป็นคือกันมานี่ก็ลูกบ่สบายเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจ มีแต่ว่ามอบให้บ่าวเตียงนั่นแหละเพิ่นก็รับปากเพิ่นเพิ่นสิไปมื้ออื่น บ่าวเตียงแล้วก็ตกใจกันแหละ ว่าเราก็ เราก็ไปอัพไปถ่ายคลิปก็เล่าเอาของกินของอยากไปไปก่อนพ่อหวันประมาณสองอาทิตย์เนี่ย อาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สองอาทิตย์ที่สามพ่อหวันก็ไป ก็คลิปล่าสุดเดี๋ยวเบิ่งงานความที่ว่าเรา บ่สบายน่ะ <coughs> เอาสบายดีทั้งสองร้อย หกสิบหกคนเนาะ เอฟ จี จากสิงคโปร์เด้อจ้าพ่อหวันครับสวัสดีครับ สงสารยายขอหายยายหายไวครับผม เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาทุก ทุกเกิดมาก็ต้อง ขึ้นอยู่ว่า จะช้าหรือเร็วครับผม สำหรับยายนวลจันทร์ถือว่า มีบุญมากมีชีวิตที่ยืนยาวถ้ายาย ไปก็ ให้ไปดีอย่าให้เจ็บป่วย ขอบคุณหลายๆครับสาธุนำ <coughs> ยายเราก็บ่เจ็บคอกๆแคกๆดอกบ่เจ็บบ่ไข้บ่มีแต่ เป็นโรคซาร่าเนี่ย โรคซาร่าเรา อายุเก้าสิบปลายเนาะเก้าสิบกว่าปีแล้วเออ ที่ว่าเจ็บกันงอเนี่ยย่างบ่ไหลมันมีแต่ว่าตอนนั้นตอนเช้าเราก็ เราเคยบอกว่าลุกขึ้นมาบางคลิปบางเนี่ยลุกขึ้นมา ลุกนั่งล้มกุ้นลุกนั่งล้มกุ้นหัวซักหัวซักลงน่ะ เราก็บอกกับพ่อหวันอยู่แล้วว่า โย่แล้วว่าเที่ยวมาไหนๆแล้วว่าตอนนี้สิบ่ไหวแล้วเราก็เคยบอกอยู่ เออสุขภาพก็บ่นี่แล้วเออจักว่าเพิ่นสิมาเอาหรือบ่จักเราก็เว้าจังซี่เราก็เว้าเล่นเว้าหัวแหละ ว่ากันเราเว้าเล่นเว้าหัวแหละเออ เที่ยวมาเบิ่งกันได้จังได๋มาจังได๋มาเห็นเห็นคนละงองอยู่ได้ว่าแล้วก็เว้าจังซี่อยู่แล้วเว้าอืม ก็เคยล้มน้ำเล่าอยู่แล้วก็เว้าแล้วก็เว้าคนตลกเนาะคนหัวเนาะพอให้คือเห็นคลิปวันไปหาเราแหละ เออแล้วก็ฝากกำลังใจทุกผู้ทุกคนนั่นแหละให้เรา นะ <coughs> เบิ่งประมาณกันหลังจากปิดคลิปประมาณกันจะโทรหาอีกบางทีก็สิให้หมู่ไป หมู่ไปหาเราก็ ไปบ่องเฮือนเราตอนนี้เขาเปิดไฟเต็มหมดคนเต็มเฮือนเราแหละ อืม อยากเห็นสภาพเราว่าเราเป็นจังได๋เราเว้าไหลบ่นั่นน่ะ สบายดีทั้งร้อย สองร้อยแปดสิบเอ็ดคนจังซี่เนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายหรอกพี่น้องเอ้ย ก็บ่มีหยังหลายก็มีแต่ฝากหลังจากพี่น้อง เล่าไทยพยัคฆ์หรือว่าลูกหลานเล่านั่นที่ว่าเห็นพ่อหวันไลฟ์สดเห็นคลิปนี่ อืมหรือว่าคลิปแม่น้อยมื้ออื่นหรือว่าคลิปผู้ใดนั่นแหละก็ให้เราติดต่อมา จังได๋จังได๋น่ะอืมติดต่อทางแม่น้อยก็ติดต่อกับพ่อหวันก็ได้ติดต่อกับบ่เตียงก็ได้ เนาะ มีหลายสองทางอยู่อืม โอเคนะพี่น้องเนาะ หมาก็ฮ้อนหอนพี่น้องเอ้ย ยายนวลจันทร์ สบายหรือไม่สบายหรือครับพ่อหวัน ขอให้ยายนวลจันทร์หายไปนะคะอืม พ่อหวันก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะครับผม มือผมเพราะว่ากับเมื่อยเบิดมื้อเลยบ่บ่รู้สึกจังได๋เมื่อย มันเป็นเมื่อยก็บอกกับบอกกับอ้ายบอกกับน้องว่าสิเมื่อยๆคันว่าบ่นี่ก็มื้ออื่นก็สิไปกวดสุขภาพเบิ่งก่อนเช็กคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามา แล้วช่วยกด ให้พ่อหวันด้วยนะคะครับขอบคุณครับ ก็ที่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก็สิยังบ่ทันฮู้เนาะเอาประวันสิเว้าอีกลำอีกรอบหนึ่ง เพราะว่านะครับข่าวประมาณหกโมงครึ่งแหละหกโมงหาหาทุ่มหนึ่งเนี่ย อ่ามีคนอยู่ในบ้านเนี่ยเราโทรมาที่พ่อหวันเอาเบอร์ฝากไว้ว่าแล้วก็สั่งไว้ย้ำแต่พูดน่ะแต่เจอแต่แต่เจอนายนจันทร์ทำอิฐพุ่นแหละเออ มีหยังมีหยังให้โทรหา เอาเบอร์พ่อหวันไว้เขาก็เลยโทรมาหาตอนประมาณ ทุ่มหกโมงครึ่งหาทุ่มหนึ่งน่ะบอกว่าตอนนี้ยายนวลจันทร์น่ะยายนิดเนี่ย อาการเราหันห้าสิบ ห้าสิบ คำว่าห้าสิบ ห้าสิบกับพี่น้องต้องเข้าใจเนาะ นั่นแหละ กับเบิ่งหูเบิ่งจีเนี่ยเพราะก็ได้ติดต่อหาหลายคนนั่นแหละแต่เออ บอกเลยว่าพ่อหวันก็ ก็ย้าน พี่น้องทาง เอฟ ซี ก็สิว่าพ่อหวันบ่บ่ไปเบิ่งบ่ไปหยังเนี่ยเพราะพ่อหวันก็พี่น้องก็ฮู้เนาะพ่อหวันก็อยู่ปากเซพี่ เออ ห่างกันประมาณสามเกือบสามร้อยโลอืมหวันก็มาเวียกลูกสาวก็บ่สบายนะพี่น้อง ขอโทษเด้อบ่ได้อ่าน คอมเมนต์พี่น้องถ้า เอฟ ซี พ่อหวัน จะได้มีรายได้อีกทางขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็เมื่อก็สงสารเราแหละพี่น้องก็ตั้งแต่พุ่นน่ะตั้งเจอเราเพราะว่าพ่อหวันเนี่ยก็ เราก็บ่มีผู้ใดเนาะ โอ้ยและดิน ดินดินที่ว่าเราอยู่นั่น เออผมผมว่าสิแจ้งบอกเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่น ฉันมาถามเพิ่นว่าดินที่นายนวลจันทร์อยู่หั่นเป็นดินไผ ที่แรกเด้อ เป็นดินของยายนวลจันทร์ เป็นดินของยายแหล้ว บัดนี้ยายก็ ไปขายต่อให้พ่อใหญ่บ้าน เอ่อขายราคาถูกๆแต่ สามสี่สิบ ปีพุ่นน่ะ ขายราคาถูกๆบัดนี้ ขายแล้วก็เซ็นสัญญาพ่อใหญ่บ้านนั่นซื้อไว้ ซื้อไว้แล้วก็ เฮ็ดสัญญาว่าให้เราอยู่ตลอดชีวิต อ่า เราขายราคานั้นแล้วก็ให้เราอยู่ตลอดชีวิตในในสัญญาน่ะให้อยู่ตลอดชีวิตก็เลยให้เราอยู่ตลอดชีวิตแต่เรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องหยังหั้น กาผู้เจ้าของดินน่ะผู้สิซื้อดินกับเราหั่น เอ่อก่อนบ่ทันรู้จักพ่อหวัน ก่อนยูทูบเบอร์บ่ทันเข้ารู้จักเราเนี่ย ก็ เจ้าของที่ว่าเราซื้อดินนั่นซื้อดินจากเราเนี่ยเป็นคนเอาข้าวมาให้แต่ละเดือนละเดือนแล้วก็ พี่น้อง ชาวบ้านอ้อมข้างอ้อมเรือนเราน่ะเพราะว่านันนิดเราเป็นคนนิสัยดีอืม คนนิสัยดีแล้วก็คนอันนี้กว้างขวาง เขาเลย ฮักแพงเราอืมตุ่มลุ่มแล้วผู้นั้นเฮือนหลังนั้นได้ได้ออมเฮือนหลังนี้ได้ต้มเฮือนหลังนั้นได้แกงแต่ละแลงน่ะ <coughs> เขาก็ตักมาให้เรา เฉพาะข้าวเรานึ่งเองอืมเพราะว่าเคยว่าว่ายายว่าเฒ่าไปนั่น ลุกบ่ได้ย่างบ่เป็นไผสินึ่งข้าวสู่กินนั่นน่ะเพราะว่าคิดตอนนี้แหละ อ่าก็สงสารเราตอนนี้แหละบ่มีลูกมีหลาน อ่า ก็ยังดี พ่อหวันได้สืบเท้า และสืบเท้าหาพี่น้องเรา ตั้งแต่เริ่มต้นเลยแต่กี้เราบ่ฮู้เลยว่า อ่าลูกเราเป็นจั่งใดหลานเราเป็นจั่งใดตอนตอนนี้เรารู้เบิดแล้ว ลูกเราหั้นเสียเบิดแล้ว ลูกเราลูกชายเราหั้นอ่ายังเหลือแต่หลานนั่นสี่คน พ่อหวันก็เลยก็เลย วิดีโอคอลติดต่อหาหลานเรา ก็ขอบใจพี่น้องทั้งอันพยัคฆ์นั่นแหละทั้งไอ้ อัน อันไอ้ บ้านเราหั่นแหละ นั่นแหละ เพิ่นก็ค้นคว้าให้ในกลุ่มกลุ่มอำเภอพยัคฆ์กลุ่มหยังได้ว่าพี่น้องลูกหลานอยู่ไส จนได้เห็นแต่ เห็นหลาน หลานเป็นลูกของลูกชายเรา มีสี่คน ก็เลยไล่ไล่ วิดีโอคอลกับบอกกับย่ากับแม่เฒ่านิดนี่ ลูกหลานน่ะพ่อหวันภูมิใจตอนนี้น่ะ อ่าถึงว่าเราสิเสียเราสิบุญแต่ก็ยังได้เว้ากับหลานเรา ถามหาพ่อพ่อเสียแล้วหลานก็บ่เคยรู้บ่เคยเห็นหน้าแม่ แต่พอแต่ลูกเราหั่นอายุสอง สามขวบแล้วหนีจากลูกเราอยู่ลูกเราอายุสามขวบมา ลูกก็บ่เคยเห็นแม่แม่แม่บ่เคยเห็นลูกนั่นแหละเพราะว่าก็ยังดีอยู่เฮ็ดให้เราได้ได้ลมกับหลานเราเราก็ถามหาผู้นั้นถามหาผู้นี้จนว่าเออผู้หลานก็ หลานเราก็ติดต่อช่วงนี้ก็มีเราก็ติดต่อมาเรื่อยหลานเราก็มีแต่ว่า เบิดโควิด เพิ่นก็นัดกันสิมาหากันจังซี่แหละอ่า กันซั่นเราก็คันบ่เจอพ่อหวันเราก็บ่ฮู้หรอกว่า อ้ายน้องเราใส่ผู้ใดผู้ใดเรานั่นนำมันเสียเบิด ขนาดลูกชายเราก็ยังเสียเบิดแหละยังเหลือแต่หลานอยู่บอกอืม เราก็เก้าสิบปลายเนาะ เอาขอบใจทั้งสองร้อยแปดสิบเก้าพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็ภาวนาอยู่ว่าเบิดโควิดเด้อจังสิจังได๋ก็ว่าให้ลูกหลานก็บอกอยู่เพิ่นเว้าหยอกกันหลานกับย่า เบิดโควิดเด้อสิไปยามว่าซั่นอืมบ่ยามบางทีเพิ่นก็สิเอาไปเพิ่นน่ะเที่ยวไทยนะคันว่าเราเราก็แซวอยู่คันไปไปกลับเลยไปไปบ่กลับบ่ไปเลยเราก็ว่าจังซี่เออ แล้วก็อารมณ์ดี ก็มาสังเกตคลิปบางแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ยคลิปที่วันไปอัพคลิปบางแล้วเนี่ยก็ย้อนไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยแล้วอาการแบบผิดปกติเลยเพราะว่าก็ยังตกใจอยู่ก็ยังคิดอยู่ในใจว่าโอ้ยายสิอยู่กับเฮา โดนบ่น้อนี่น้อคิดอยู่ สบายดีพี่นุช ขอให้คุณยายหายไวเด้อพ่อหวันพ่อหวันก็ช่วยเต็มที่แล้ว ก็แม่นเอื้อยแม่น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  ก็ เพิ่นรับมื้ออื่นเพิ่นแล้วทั้งอันแม่น้อยทั้งอันนี้เพิ่นสิไป เพราะแม่น้อยก็ฮู้บาง เจ็ดโมงกว่าๆเนี่ยก่อนก่อนพ่อหวันไลฟ์สดประมาณ ห้านาทีเนี่ย ที่แรกพ่อหวันสิบ่ไลฟ์แล้วก็อะ ก็เลย มัน ไลฟ์อยากให้พี่ให้น้องฮู้นำแหละว่าอาการเราเป็นจังไดแล้วพอเรา ก็มีหลายคน เอฟ ซี หลายคนที่เป็นห่วงเรา อยากให้ลูกหลานเราฮู้นำหั้นแหละอืมเพราะว่าโทรศัพท์พ่อหวันนั่น เป็นหมู่กับหลานเราหั่นใน Messenger เฟซตัวเก่า เฟซเก่าพ่อหวันซื้อสุขสวรรค์นั่นเนี่ย มันโดนบล็อกโดนล็อกก็ถึงเลยใช้บ่ได้ก็เลยติดต่อหลานเราบ่ได้ คันติดต่อได้ก็พ่อหวันก็สิโทรหาแหละเบอร์โทรก็บ่มีมีแต่เฟซ Messenger อยู่ในเฟซตัวเก่า เนาะพี่น้องเนาะแต่แล้วก็โอเคพี่น้อง ขอฝาก เอฟ ซี ผู้ถือว่าเป็นกำลังใจให้ยายอืม <coughs> ก็ให้เรา อยู่กับลูกกับหลานไปได้หลายปี เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ขอบใจทุกไลค์ทุกเออทุกไลค์ทุกเมนทุกกำลังใจพี่น้อง อ่าเพราะวันกะ ตอนนี้ก็เนาะเพราะว่าอยู่ผีบ่คืออยู่เซโนเซโนนอนเลิกอยู่นี่นอนเขานอนบนเลยเพราะว่าเขาน็อกดาวน์พี่น้อง โอเค ขอบใจให้หลายพี่น้องว่าก็จะลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะ อ่ะขอบใจทุกไลค์ทุกเมน บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย